ไฟหน้ารถไม่สว่าง ให้ทำการดับเครื่อง จากนั้นใช้ไขควงหัวแฉกขันน็อตยึดฝาปิดด้านหน้าออกให้หมดทุกตัว เอาน็อตออก แล้วนำฝาปิดด้านหน้าออก จากนั้นใช้ไขควงหัวแฉก หรือไขควงปากแบน ขันน็อตยึดบังลมออกให้หมดทุกตัว โดยการขันน็อตยึดบังลมออก ให้ขันทวนเข็มนาฬิกา เอาน็อตออก แล้วเอาบังลมออกทั้งสองด้าน โดยการนำบังลมออก ให้ปลดล็อกบังลมออกจากคอนโซลกลาง แล้วดึงบังลมออก เมื่อนำบังลมออกทั้งสองด้านแล้ว ใช้ไขควงหัวแฉกหรือไขควงปากแบน ขันน็อตยึดคอนโซลกลางออก เอาน็อตออก แล้วนำคอนโซลกลางออก โดยสามารถดึงหรือยกออกได้เลย เมื่อนำคอนโซลกลางออกแล้ว นำแผ่นชาร์จออก โดยใช้ประแจเบอร์ 10 ทำการขันน็อตยึดแผ่นชาร์จออก โดยการขันน็อตออก ให้ขันทวนเข็มนาฬิกา เอาน็อตออก แล้วปลดแผ่นชาร์จออกจากปลั๊กต่อแผ่นชาร์จ โดยการปลดแผ่นชาร์จออก ให้ใช้ไขควงปากแบน สอดเข้าในหัวปลั๊กต่อเพื่อปลดล็อก จากนั้นดึงที่บริเวณปลั๊กต่อแผ่นชาร์จ ดึงแล้วปลดแผ่นชาร์จออกจากปลั๊กต่อแผ่นชาร์จได้เลย เมื่อนำแผ่นชาร์จตัวเก่าที่เสียออก ทำการเปลี่ยนแผ่นชาร์จตัวใหม่ ที่มีขนาดเท่ากันใส่ โดยการใส่ที่บริเวณปลั๊กต่อแผ่นชาร์จ จะมีร่องสำหรับล็อกอยู่ และที่บริเวณปลั๊กเสียบแผ่นชาร์จ จะมีเดือยหรือแกนสำหรับล็อกอยู่ ให้ทำการเสียบปลั๊กต่อเข้ากับแผ่นชาร์จ เสียบเข้าให้สุด หรือเสียบจนกว่าจะลงล็อก เมื่อต่อแผ่นชาร์จเข้ากับปลั๊กต่อแผ่นชาร์จเสร็จ ใช้ประแจเบอร์ 10 ขันน็อตยึดแผ่นชาร์จเข้าให้แน่น โดยการขันน็อตเข้า ให้ขันไปตามเข็มนาฬิกา ขันเข้าให้แน่น เมื่อแน่นแล้วใส่คอนโซลกลาง แล้วใช้ไขควงหัวแฉกหรือไขควงปากแบน ขันน็อตยึดคอนโซลกลางเข้าให้แน่น เมื่อแน่นแล้วใส่บังลมทั้งสองด้าน โดยใส่บังลมให้เข้าล็อกกับคอนโซลกลาง เสร็จแล้วใส่ฝาปิดด้านหน้า เมื่อใส่ฝาปิดด้านหน้าเสร็จ ใช้ไขควงปากแบน หรือไขควงหัวแฉก ขันน็อตยึดบังลม และฝาปิดด้านหน้าเข้าให้แน่นทุกตัว เมื่อแน่นแล้วทำการเปิดสวิตช์ จากนั้นสตาร์ทเครื่อง แล้วก็สามารถนำรถจักรยานยนต์ไปใช้งานได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผม ชวนากร สวัสดีครับ